กราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ กราบสวัสดีคณะออกตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ลำดับต่อไปนะครับ เราจะได้ไหว้พระถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะเป็นลำดับต่อไปนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. ครับทุกท่านพูดว่าตามนะครับ Buddhabūjā Mahātejavanto Dhammabūjā Mahāpañño Saṅghabūjā Mahābhogavaho Tilokanatthaṃ abhipūjayāma. อะระหังสัมมาพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับ ลำดับต่อไปทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato buddhassa. ทุกท่านว่าตามนะครับ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กล่าวทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติมิตร มีบิดาและมารดา ของข้าพระเจ้าเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
ยัคเค ภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ อยัง ปฐมภาโค เถรัสสะปาปูนันติ อวาเสสาภาคาอัมหากังปาปูนันตุ ภิกขุจะสมเนราจะคหัตถาจะปาปูนันตุ ภิกขุนันจะสมเนรานันจะคหัตถานันจะยัตถาสุขังปริปุญชันต
สุาธุ
ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ นิมนต์ครับ แล้วก็ขอเจริญพรคณะศรัทธาเจ้าภาพ ได้ประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาศรัทธา ผู้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันที่ 14 กันยายน 2568 มี คณะศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรท่านคณะผู้ปฏิบัติธรรม คณะ พ่อหนานอุ่นเรือนคณะคุณแม่ปานีจันตาคณะครูสมาธิจาก เมืองฝางแล้วก็คณะ ศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมคณะศรัทธาพี่น้องบ้านห้วยน้ำเย็นทุกท่านทุกคนครับศรัทธาพี่น้อง บ้านปอกป่ายางศรัทธาพี่น้อง ลูกหลานคุณแม่จันฟองปัญญาเรือง ทุกท่านทุกคนครับขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ครับ เช้าวันนี้ขออนุโมทนา เจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะมี พ่อหนานอุ่นเรือน คุณแม่ปานีจันตา คุณสายฝนพุทธเกิด มีครอบครัวคุณแม่สอบุญก้ำ ทำบุญภัตตาหาร ทำบุญกันเทศและก็มุงหลังคาเป็นปัจจัย 100 บาทครับ คุณเอมมี่เคมิกา รวมปัจจัย 300 บาท เด็กชายสิริสิทธิ์มูลที่มา เด็กหญิงพรนิพาพิราราม รวมปัจจัยเจ้าภาพภัตตาหาร คุณนันทกิจโชคชัยมาดล พร้อมครอบครัว รวมปัจจัยภัตตาหาร 900 บาทครับ อนุโมทนาคณะผู้ปฏิบัติธรรม ถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ มีคุณธนวัฒน์ คุณอุไรวรรณ คุณชนิดา คุณพิเชษฐ์ คุณวรรณภา เด็กหญิงธัญทิพย์ เด็กหญิงจารุวรรณ กิติบรรพชา 1,100 บาท คุณฉันทนาเมธาวี คุณอาพรสกุลบุญญารัตน์ คุณณรงค์เดชเมธาวี ร่วมปัจจัย 40 บาท คุณณัฐวรรณใจเดชพร้อมลูกๆ ร่วมปัจจัย 60 บาท คุณพจนาอุดมพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย 100 บาท คุณสุดารัตน์คมทองชูสกุลร่วมปัจจัย 50 บาท คุณสมศักดิ์ คุณชัยพร คุณบัณฑิต และเด็กชายภัคพลอยู่คงร่วมปัจจัย 50 บาท คุณกัลยาดานหิรัญยวัฒน์ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณภูริดา ชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลถึงตัวข้าพเจ้าด้วย เป็นปัจจัย 100 บาท คุณสุรีศิรวุฒิร่วมปัจจัย 100 บาท คุณจันทีจันทาพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย 40 บาท คุณลิต้าเชตรีพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย 100 บาท คุณสุกัญญามีมาก ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณเลี่ยมสายโสภาพร้อมครอบครัว ร่วมปัจจัย 50 บาท คุณนิตยาฐานงามพร้อมครอบครัว ร่วมปัจจัย 100 บาท คุณนันทวันแสงมงคลเลิศสิริร่วมปัจจัย 100 บาท รวมเป็นปัจจัย 2,190 บาทครับ คณะผู้ปฏิบัติธรรมสมทบหยอดกระปุกบุญถวายปัจจัยกัณฑ์เทศน์ในงานลักขีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมวันที่ 9 ถึง 12 มกราคม 2569 ครบรอบอายุวัฒนมงคลชาตการ 106 ปี ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมรวมเป็นปัจจัย 410 บาทครับ ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ เช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนา คณะลูกหลาน คุณแม่เฒ่าอ่อน จากบ้านป๊อกปายางเป็นตัวแทนชาวคณะวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรไปออกโรงทานก๋วยเตี๋ยวที่วัดบ้านห้วยน้ำเย็นครับ ออกโรงทานในนามศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม แล้วก็ทีมคณะนกน้อยมีน้องอังฟอง น้องใบบุญน้องนิวเยีย พร้อมคณะวันนี้ไปเต้นโต ไปลำกิงกะหล่าหลังจากซ้อมมาหลายวัน ครับจริงๆแล้วเตรียมตัวซ้อมเพื่อจะรับกฐินวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม ตอนนี้ก็เริ่ม ไป ออกงานในนามลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังครับลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังตัวน้อยวันนี้ เริ่มออกบินแล้ว <laughs> เริ่มออกบินแล้วไปบินวันนี้ไปบินที่ วัดบ้านห้วยน้ำเย็นครับโดย วันนี้พี่น้องชาวบ้านห้วยน้ำเย็นได้พากัน ถวายสลากกระพัดในช่วงนี้ช่วงห่วงเวลานี้เป็นวันสลากกระพัด ถวายสลากครับ สลากนี่เป็นสังฆทานในพระศาสนา ที่เป็นสังฆทานจริงๆนะถ้าเรียกว่าสลากเพราะว่า ถ้าเวลามาถวายสังฆทานบางท่าน ไปทำสังฆทาน ไปถวายสังฆทานไปถวายสังฆทานอาจารย์ไพโรจน์อย่างเงี้ยถวายสังฆทานยังไงถวายอาจารย์ไพโรจน์ ถ้าจำเพาะเจาะจงบุคคลเรียกว่าปาติปุคลิกทาน ได้อานิสงส์ไม่ได้แต่น้อย น้อยน้อยกว่าสังฆทาน และเวลาทำสังฆทานเนี่ย ท่านโบราณท่านไม่ให้จำเพาะเจาะจงบุคคลพระคุณเจ้าพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง จึงมีการทำเป็นฉลากเพื่อจับ ศรัทธาก็จะไม่รู้ว่าจะได้ไปถวายพระคุณเจ้ารูปไหน พระคุณเจ้าก็จะไม่รู้ว่าเป็นศรัทธาท่านผู้ใดที่จะมาถวาย ครับเป็นการไม่เลือกไม่จำเพาะเจาะจงเพราะถือว่าพระเจ้าท่านให้ความเป็นใหญ่กับคณะสงฆ์เรียกว่าครุกาสังคัสสะอาณา ถือว่าให้ความเป็นใหญ่ไว้แก่พระสงฆ์ถือว่าเป็นองค์กรฉะนั้นไม่จำเพาะเจาะจงไม่เลือกบุคคลตัวตนว่าจะเป็นผู้ใดมารับทานของเราแต่ตั้งใจว่าจะทานก็ทำต้นไปทำ ภัตตาหารหรือถวายสังฆทานนำสังฆทานไปแล้วก็ไปจับฉลาก อันนี้เรียกว่าสังฆทานจริงๆครับฉะนั้นในเขตแถวนี้ในเขตพื้นที่พื้นถิ่นนี้ในวันอย่างนี้ก็จะเป็นการถวายสลากกระพัดโดยจะมีหมู่คณะครูบาอาจารย์หลายหลายหลายร้อยรูปมารวมกันครับเพื่อจะมารับทานศรัทธาพี่น้องชาวบ้านห้วยน้ำเย็นในวันนี้ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นของวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมไปถวายการดูแลหมู่คณะครูบาอาจารย์ด้วยไปเลี้ยงท่านผู้มาทำบุญด้วยวันนี้ก็เป็นคณะลูกหลานคุณแม่ แม่เฒ่าอ่อนวันนะพร้อมลูกพร้อมหลานเป็นตัวแทนวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเป็นตัวแทนพวกเราท่านทั้งหลายไปปลูกบุญไว้ในพระศาสนาวัดบ้านห้วยน้ำเย็นครับสมัยโบราณนี่ท่านไม่เรียกคนมีเงินว่าเศรษฐี พระเจ้าและคนโบราณในสมัยในประเทศอินเดียเนี่ย เรียกเศรษฐีเศรษฐีเป็นภาษาสันสกฤต ภาษาอินเดียทำไมต้องใช้คำว่าภาษาสันสกฤตทำไมต้องใช้คำว่าภาษาบาลีภาษาอินเดียเพราะภาษาบาลีนี่เป็นภาษาพื้นถิ่น เป็นภาษาที่ชาวบ้านรู้เรื่องแต่ภาษาสันสกฤตในชาวบ้านไม่รู้เรื่องเพราะว่าเป็นภาษาที่กษัตริย์ใช้พราหมณ์ใช้ ส่วนแพทย์ส่วนสูตรส่วนจัณฑาลส่วนชาวบ้านพื้นเมืองเนี่ยจะฟังภาษาสันสกฤตไม่รู้เรื่อง เหมือนลักษณะบ้านเราใช้คำราชาศัพท์อย่างนั้นนะครับ บ้านเราบ้านชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่ค่อยได้ใช้ เหมือนแม้แต่ มี หนังสือพระราชอารมณ์ขันเนาะเล่าเรื่องรัชเกล้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระองค์ไปหาหมอ คุณหมอบอกว่าวินิจฉัยโรคแล้วบอกว่าพระองค์ทรงพระครรภ์พระพุทธเจ้าข้า ท่านตอบท่านก็ถามว่าเอาเราท้องเหรอท่านว่า เราเก้าท่านถามเราท้องแม้แต่พระองค์ท่านเองท่านก็บอกว่าคุณหมองั้นเราพูดภาษาอังกฤษกันเถอะท่านว่า ไม่ต้องพูดภาษาวังแล้วฟังก็มันขัดขัดหูยังไงก็ไม่รู้ทรงพระครรภ์ ครับนั้น มันก็เลยเป็นว่าภาษาบางอย่างชาวบ้านชาวเมืองไม่รู้เรื่องพระพุทธเจ้าพระองค์จึงให้ พระสงฆ์เผยแผ่พระศาสนาด้วยภาษาเรียกว่ามคธภาษาหรือเรียกว่าภาษาบาลี ใช้ภาษาบาลีเพราะว่าชาวบ้านเข้าใจ ฉะนั้นจึงมีสองศัพท์เวลาพูดจึงจะเรียกว่าศัพท์บางศัพท์ภาษาบางภาษาอย่างใช้คำว่าภาษาสันสกฤตหรือภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาที่ใช้อยู่ในอินเดียปัจจุบันนี้เหลือภาษาสันสกฤตที่เรียกว่าเทวนาคลีหรือเรียกว่าภาษาฮินดีที่แปลงมานั่นแหละครับส่วนภาษา บาลีไม่ค่อยได้เจอแล้วฉะนั้นคำว่าเศรษฐีนี่พระเจ้าภาษาบาลีเรียกว่าเศรษฐี ภาษาสันสกฤตเรียกว่าขออภัยภาษาสันสกฤตเรียกว่าเศรษฐีภาษาบาลีเรียกว่าเศรษฐะ เหมือนคำว่าศึกษาอย่างนี้ภาษาสันสกฤตเรียกว่าศึกษาภาษาบาลีเรียกว่าสิกขา คำว่าสัตว์เนี่ยภาษาสันสกฤตเรียกว่าปสุ ภาษาอินเดียภาษาบาลีเรียกว่า สัตว์ บ้านเราเอามารวมกันเลยกรมปศุสัตว์ แปลว่าสัตว์สองตัวอย่างเงี้ยครับปศุด้วยสัตว์ด้วยแล้วเอามาบวกใส่กันฉะนั้นคำว่าเศรษฐีหรือคำว่าเศรษฐะพระพุทธเจ้าท่านเรียกผู้ประเสริฐคนโบราณเอาอะไรเป็นเครื่องวัดเอาโรงทานเป็นเครื่องวัด ท่านใดท่านผู้ใดมีเงินพระพุทธเจ้าไม่เรียกว่าเศรษฐีแต่บุคคลผู้ให้ทานบุคคลผู้ตั้งโรงทานท่านจึงเรียกว่าเศรษฐีเช่นท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีผู้มีก้อนข้าวแก่คนยากอย่างนั้นฉะนั้นวันนี้พวกเราทำหน้าที่เศรษฐีเนาะ เราทำหน้าที่เศรษฐีด้วยการออกโรงทานเป็นปัจจัยที่ท่านทั้งหลายรวมปัจจัยกันมาเนี่ยเป็นเจ้าภาพโรงทานวันนี้ไปรวมกันโดยที่ เป็นทุนทรัพย์แล้วก็ให้คณะลูกหลานคุณแม่ อ่อน คุณแม่อ่อนวันนะคุณแม่เฒ่าอ่อนวันนะเป็นตัวแทนพวกเราได้ออกโรงทานครับ ส่วนถ้าคณะผู้ปฏิบัติธรรมอยากไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะให้คณะ ทีมงานในวัดเอารถขึ้นไปส่ง แสดงว่ามีความหวังอยู่เนาะ <laughs> เอารถขึ้นไปส่งไปดูประเพณีไปดูการให้ถวายสลากพัดกันนะครับลำดับนี้จะได้นำพาคณะศรัทธาได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับสืบไปครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ
ชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อาการิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปา หุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สา
รติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา
ธัมโม
สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจ
จตังเว
ทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ
สัพเพ สัตตา
สัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพรังไมหังสัพเพปาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรม ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้า จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่าน แก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซร้ ขอความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จแด่ท่าน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวะหา
ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิ
วัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ
อายุ วัณโณ
สุขัง พะลัง
รัตนัตตยานุภาเวนะ
รัตนัตตยเตชะสา dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิ
โสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวดาวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายายาวะเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภเวสติอนาวัจตาจะภสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุญชทะภัตตาหารทั้งปวง อันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมคณะองค์ทนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านนะครับได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรมคณะองค์ตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะศรัทธาออกตน สาธุชนทุกๆท่านนะครับ ที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์ชาวไทยชาวศรีลังกาในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ในลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้โอกาสนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญครับ